วันนี้ช่อง Nisa Channel นะครับ โดยตะกบมาแววนะครับ <laughs> วันนี้จะมาฉีดยาอ้นนะครับ อันนี้นะครับผมใช้ตัวนี้นะเขาเรียกอะไรอะไบโคตาลินว่าอ่านผิดข้ออภัยนะครับอ้ามตัวนี้นะครับ บางคนเรียกว่ายาแก้ท้องเสียนะ แต่สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดอ้นไม่ท้องเสียนะ เราก็ฉีดได้ในกรณีที่ อ่าลั่ง ยานมแล้วนะครับเพื่อบำรุงมดลูกบำรุงลำไส้นะครับนะครับ อันนี้ผมจะฉีดตัวนี้นะครับ น้ำหนักตัวก็ประมาณสามโลขึ้นก็ใช้ประมาณ สองจุด ห้าซีซีแล้วก็อีกตัวนึงครับ ก็ ตัวนี้นะครับ อะไรวะ อะไรวะไวอะไรวะ อ่านไม่ออกนะ <laughs> ภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ถ่ายพยาธินะพยาธินอกพยาธิในนะครับ อันนี้ฉีดฉีดศูนย์จุดสามตัวน้ำหนักสามกิโลขึ้นไปนะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะลืม แอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดึงยาก่อนนะครับหลังจากที่เราเตรียมยาเสร็จนะครับ เราก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อตามเข็มนะนะครับ อันนี้เราจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับอันนู้นฉีดเข้าผิวหนังนะ นะครับ อันนี้ฉีดตัวศูนย์จุดสามนะครับ คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือฉีดสองจุดห้านะครับ แล้วก็ได้ทำโปรแกรมอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาอ้นก่อนนะครับ ครับบริเวณกล้ามเนื้อขาล่างนะครับผมก็จะฉีดอยู่ตรงนี้นะครับนะ อันนี้ฉีดอะไรก่อน อันนี้มันถ่ายพยาธิฉีดตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ ผิวหนังที่คอนะครับ อ่าถ่ายพยาธิก็จะฉีดตรง ผิวหนังตรงคอเนาะอ่ะ อ่ะโอเค อ่าเปลี่ยนเข็มใหม่เลยนะครับ เข็มไม่ค่อยคมอ่ะ นะครับ เข้าไหม เข้าไป
ไม่ค่อยเข้าก็จะ
อืม
ไม่เข้าเลย ดึงไม่ได้
เดี๋ยว
ได้ไม่เข้า
นะ
ไม่เข้า
อืม
มีเจอว่าคิดเราก็จะคิดไปซ้ำแหละมันเข้าไปบ้างแหละ เออแล้วทำนั้น
อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ อืม มาฉีดมามาฆ่าเชื้อ มาฉีดนี้นะฉีดเออ โอเคโอเค นี่เดี๋ยวเรามาฉีดเขากล้ามเนื้อขาล่างนะครับ อ่ะ นะครับอ่ะนี่ตรงนี้
ฉีดอย่างนี้เลยนะ
เออแทงเข้าไป โอเคอันนี้อ่า
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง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 เหมือนปวดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออ เออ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 
โอ้ยแป๊บนึงลูกแป๊บนึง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 
เออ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 
อ่าเรียบร้อย
อืม อาฉีดแอลกอฮอล์หน่อย นี่ฉีดตรงนี้นะ เดี๋ยว เออโอเคอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัวนี่อีกตัวนะ เนี่ย
อันนี้ฉีดเหมือนกันปะ
ดึงเออดึงเหมือนกัน อืมอืมอืมอ่ะ อ่ะ ดึงแล้วครับนะ อีกหน่อย โอเค เดินเข้าไหม อ่ะ หลุดเลย แทงตามเข้าไป อีกหน่อยแทงเข้าไปอีกหน่อยเออจะได้เดินอย่างง่ายๆเออ นั่นแหละเออ เอออ่าฉีดแอลกอฮอล์หน่อยฉีดฆ่าเชื้อมันหน่อย เอออ่าทีนี้มา ฉีดตรงนี้แล้วอ่า กล้ามเนื้อนะครับ เนี่ยมันจะถีบตรงนี้หน่อยดิ อืมอ่าอ่านี่ตรงแถวๆนี้อ่า อ่านะครับกล้ามเนื้อขาล่างนะตรงนี้นะ เออแทงเข้าไป อืม อืม อืมอืม อืมมันเก่งก็
ต้องคีบแล้วแหละ
อ่ะวางอ่ะ นะครับอ่ะ <laughs> เดี๋ยว
ดินมันจะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแม่ฉีดได้ป่ะ
มามาฉีดเอง
ไม่ได้มาพอเองมา
เลือด
ไหน
ดิ้นอ่ะ
อืม
แรง
อ่า อ่ะเอายามาฉีดเอา แอลกอฮอล์มาฉีดฆ่าเชื้อไว้ เออโอเคเรียบร้อยนะครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเลือดเลยอะ
ไหนไม่เลือด
ไม่ใช่เลือด
ไหน ไหนเลือดตรงไหน ไม่เลือด ข้นเปียก นะ โอเคนะครับวันนี้ก็ฉีดต้องตัวเรียบร้อยแล้วนะนะครับเพราะว่านี่ตัวนี้มันจะดุนะแค่อุ้มได้นะครับอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับนะ ก็ฉีดนะครับก็มียานะครับ เกี่ยวกับถ่ายพยาธิเนาะนะครับถ่ายพยาธิก็ประมาณหกเจ็ดเดือนถ่ายทีนะครับแล้วก็ อ่าไอไอยาเพื่อบำรุงลำไส้นะครับเรียกว่ายาท้องเสียนะครับเรียกว่าบำรุงมดลูกอะไรพวกนี้เพราะมันก็จะมัน อ่าซ่องคอกฉีดทีนะนะครับหรือบางคนจะฉีดทุกร่างยานมก็ได้นะครับแต่ว่าพวกฉีดบำรุงนะครับ นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ